วันนี้ก็จะพามาชม ถั่วพูจ้ะทุกคนถั่วพูก็ จากที่ว่าที่แรกก็มีแต่ดอกนะดอกเขางามมากแล้วก็ ต้นและใบเขาก็งามมากเลยแล้วทีนี้ เขาก็จะไม่ติดฝักเลยจ้ะ ป้าก็ได้ไปดูไปศึกษาดูนะว่า ทำยังไงอะไรวิธีไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็ ไปเจอ หลายๆคลิปนะที่ว่าเราดูศึกษาตามโซเชียลอะไรเงี้ย ก็เนี่ยจ้ะด้วยการเด็ดยอดแล้วก็ ใบที่ว่า มากเกินไปอ่ะหรือว่าใบแก่ๆแล้วก็ จะนำออกจ้ะเราจะตัดหรือว่า ตัดแต่งออกให้ดูบางหน่อยจ้ะ เขาก็ จะติดเนี่ยจ้ะติดฝักติดผลออกมานะ ก็ใช้วิธีนี้จ้ะ อันนี้ป้าก็ได้ทำไปแล้วบ้างจ้ะ แล้วนี่คลิปนี้ป้าก็ มา บอก มากล่าวนะมาบอกมากล่าวว่า วิธีนี้ป้าได้นำมาใช้แล้วได้ผลจริงจากทุกคน จากที่ว่า ถั่วพูนะงามมากเลยจ้ะแต่ว่า เขา จะมีแต่ดอกอะจ้ะมีแต่ดอก ออกมาแล้วก็ร่วงไปออกมาแล้วก็ร่วงไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็ได้ เนี่ยจ้ะเด็ดยอดแล้วก็ นำใบดึงใบอะไรเงี้ยใบที่ว่าแก่หรือว่า ทำให้โปร่งนะจ้ะทำให้ ค้างถั่วฝักยาวเนี่ยจ้ะเขาก็ให้เขาโปร่งขึ้นมาแล้วก็ เขาก็อีกกี่วันอีกประมาณสัก หลังจากทำไปแล้วก็ประมาณสัก 3-4 วันนะจ๊ะทุกคน 3-4 วันก็จะเริ่มเห็นนะเริ่มเห็นว่า เขาก็จะเริ่มติดฝักจ้ะจากที่ว่าดอกร่วงๆนะ ก็จะเห็น เขาติดฝักเล็กๆออกมาจ้ะ ก็เป็นอะไรที่ว่า ก็ได้เรียนรู้ไปจ้ะ เนี่ยจ้ะเหมือนใบอะไรต่ออะไรที่ว่า เราก็ดึงออกมาซะที่ว่าเขานั่นนะ ก็ ค้างถั่วก็ดูโปร่งดูโล่ง แล้วป้าก็ได้ รดด้วย ฮอร์โมนไข่ แล้วมีฮอร์โมนไข่อยู่แล้วก็เอามาราดรด แต่ป้ายังไม่ ได้ฉีดนะ ช่วงนี้ฝนจะตกชุกมากเลยก็ พอฉีดไปก็ฝนตกล้างหมดก็ได้แต่ ใช้ รดทางดินจ้ะตรงนี้ก็จะปลูกใกล้ๆกันจ้ะก็จะเป็นผักบุ้งจ้ะ ก็งามขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นเขาก็จะโตมากนะปลูกผักกินเองก็ เก็บกินก็ไม่ต้อง กังวลจ้ะ ผักก็ กรอบหวานอร่อยอะนะพูดถึงว่ามันกรอบอะจ้ะ กรอบหวานเนี่ยอันเนี้ยเริ่มมีฝักแล้วจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ติดออกมา แต่ว่าก็ ไม่ถึงกระดกอะนะฝักที่ว่าออกมาเหมือนเขาเริ่มติดฝัก แต่ดอกนี่เต็มไปหมดจ้ะทุกคน ที่แรกป้าก็ว่าเอ๊ะปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะปลูกไว้ตั้งแต่ ก่อนขึ้นกรุงเทพอะก็ เป็นหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะกลับมาก็ยังไม่มีจ้ะยังไม่มี ฝักหรือว่าผลก็ออกมาเลย แต่ดอกเขาจะสวยแล้วก็งามมากเลย ก็ search หานะ search หา ดูอะไรดูตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เรียนรู้ไปกับการ ว่า วิธีไหนที่ว่า ทำให้ ติดฝักติดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนถั่วฝักยาวนี่ก็เนี่ยจ้ะได้เก็บทานบ้างแล้วจ้ะ ก็ปลูกทานเองอะนะ ถึงจะ ไม่ค่อยดกไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่เราก็ได้กินผักปลอดสารนะจ๊ะทุกคน ปลูก ผสมผสานไปเรื่อยจ้ะ ปลูกหลายอย่างเหมือนกันจ้ะ นี่ก็เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่า ค้างเขาก็จะโปร่งอะนะ ฝนนี่ตกติดต่อกันมาหลายวันละ นี่ก็จะมีน้ำขังบ้างอะไรบ้างนะมันก็ นั่นนะจ้ะ เนี่ย ฝักก็งามๆเริ่มออกขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็รอว่าเนี่ยวิธีนี้ก็ได้ผลก็เลยมาบอก เพื่อนๆนะ ว่า ลองดูนะถ้าว่า ใครปลูกถั่วพู แล้วก็ งามมีแต่ดอกแล้วก็ใบบางคนเขาก็เรียกว่าบ้าใบอะไรเงี้ยนะ บ้าใบบ้าดอกไม่ยอมติดฝัก ก็ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคือ เด็ดยอดของเขาทุกยอดเลยแล้วก็ ใบที่ว่าเขาดกเขาน่ะ ก็ ตัดใบแก่ๆออกสะสางให้แบบ ให้โล่งให้โปร่งแล้วก็ นำฮอร์โมนไข่บ้างอะไรบ้างอะนะรดน้ำอะรดผสมน้ำแล้วก็ ราดรดไปซะมันก็ เนี่ยรอประมาณสัก ให้น้ำทุกวันนะ แล้วก็ ประมาณ 4-5 วันอะเราก็จะเห็นเล็กๆขึ้นมานั่นแหละจ้ะ เนี่ยจ้ะผักบุ้งก็งามมากเลยจ้ะเนี่ย ผักบุ้งก็ราดรดด้วย ฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดอะไรแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มันเป็นอะไรที่ว่าก็ ดีใจนะดีต่อใจอันนี้ก็เป็นมะละกออันนี้เป็นคอที่2จ้ะ ก็เริ่มออกผลมาแล้วก็ดกมากเลยจ้ะ ป้าก็จะใช้ น้ำขี้วัวหมักคืนนึงแล้วก็ มาราด รดที่โคนต้นนั้นนะ เนี่ยจ้ะ เขาก็เริ่มออกมาดก นี่ตรงนี้ก็ จะเป็นมะกรูดจ้ะมะกรูดก็นะได้ฝนได้อะไรก็จะงามมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่ช่วงนี้ก็ เพลี้ยแมลงก็จะเยอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรจ้ะเราปลูกแบบ อินทรีย์ปลอดสารนะไม่เป็นไรเก็บกินก็ปลอดภัยจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะวันนี้ป้าก็พามา อัปเดต พืชผักสวนครัวที่ว่า ปลูกไว้ เนี่ย ก็ได้เก็บกินไปเยอะแล้วเหมือนกันแล้วจ้ะ สำหรับ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ ไม่ได้เป็น มืออาชีพก็เรียนรู้ไปจ้ะทุกคน ป้าก็ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะก็เนี่ย ผัก ปลูกกินเองอะนะปลอดสาร กรอบหวานอร่อยจ้ะจริงๆป้ากินสดๆเลยเวลาป้ามาเดินอย่างเงี้ยป้าเห็น ลูกไหนนั่นป้าก็ลองเด็ดมาแล้ว เก็บกินกรอบ กรอบมากเลยตรงนี้ก็จะเป็นพริกจ้ะ พริกก็เนี่ยจ้ะ ก็ดกนะตอนนี้พูดถึงว่าตรงนี้ก็จะเป็นพริก ป้าก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปเพราะว่าตรงนี้จะมีอยู่หลายจ้ะเนี่ยป้าก็ เนี่ยตอนนี้เขาขึ้นมาก็แตกยอดขึ้นมาป้าก็ตัดบ้างอะไรบ้างก็ดูแลแบบ เพลี้ยแมลงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ป้าก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ